บอลวันศุกร์นี้ครับจัดทีเด็ดคัดเน้นๆครับหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ดูจนจบคลิปแล้วจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับขออย่างเดียวครับอย่าเพิ่งรีบกดข้ามคลิปนี้ไปนะครับมาฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลที่สำคัญนะครับวันนี้เราจะมาครับวิเคราะห์วิจารณ์กันที่เกมลาลิกาสเปนครับของทีมแถบแดงราโยบาเยกาโนครับเปิดบ้านพบกับราชันสีม่วงเรอัลบายาโดลิดครับราโยบาเยกาโนเนี่ยเป็นทีมอันดับที่หกของตารางคะแนนลาลิกาสเปนนะครับแข่งมา ยี่สิบสอง นัดชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ หก มี สามสิบสอง คะแนนนะครับประตูได้เสียก็บวกอยู่ที่ สอง ลูกครับผลงานล่าสุดเองเอาชนะเลกาเนสมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมเยือนของศึกลาลิกาสเปนสำหรับความพร้อมวันนี้ทางอินิโกเปเรสกุนซือของพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานแรนดี้เอเตกาตัวรุกคนสำคัญที่ติดโทษแบนนะครับส่วนทางโคนี่มอนติเอลแล้วก็ราอูลเดโตมัสนั้นยังไม่หายจากการบาดเจ็บครับสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงตามการคาดการณ์ของทีมราโยบาเยกาโน่ครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นออกุสโตบาตายาครับกองหลังเนี่ยมีอันเดรราติอูฟรยองเลชวนอับดุลมูนินและเป๊ปชาบาลีอานะครับด้านกลางครับมีปาเตซิสกับทางอูไนโลเปสแล้วก็สามตัวรุกนั้นเป็นคอเก้เดปูตอสอีซี่ปาลาซอนและอัลบาโรกาเซียครับส่วนตัวเป้าเป็นเซกิโอกาเมโยนะครับ มาดูกันที่ความพร้อมของทางทีมเยือนในวันนี้กันบ้างครับเรอัลบายาโดลิดครับทีมอันดับสุดท้ายเลยนะครับของศึกตารางคะแนนลาลิกาสเปนครับแข่งมา ยี่สิบสอง นัดชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ไป สิบห้า มี สิบห้า คะแนนเท่านั้นนะครับประตูได้เสียก็ติดลบอยู่ที่ สามสิบสอง ลูกครับผลงานล่าสุดเองแพ้กับเยเรอัลมา หนึ่งประตูต่อห้า ในเกมเยือนศึกลาลิกาสเปนครับสภาพความพร้อมวันนี้ทางดิเอโก้กอกก้าเฮดโค้ชเนี่ยจะมีตัวเจ็บแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือราอูลโมโรครับส่วนข่าวดีวันนี้ครับก็คือทางมาริโอมาตินมิดฟิลด์หนุ่มไฟแรงนั้นพ้นจากโทษแบนพร้อมกลับมาประจำการในตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งครับ และสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตามการคาดการณ์ของเรอัลบายาโดลิดครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นคาร์ลไฮครับกองหลัง สี่ คนมีทางลุยส์เปเรสคาบีซานเชสดาบิดตอเรสและราอูลซาสโกนะครับด้านกลาง ห้า คนเนี่ยมีทางอานัวตัวมี่มาริโอมาตินสตานโกยูริสและเซลิมอัลมาลานแล้วอีกคนหนึ่งก็คือทางมามาดูซีล่าครับศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นมาคอสอันเดร คู่นี้จะแข่งขันกันที่เอสตาดิโอเดบาเยกัสนะครับบ้านของราโยบาเยกาโนครับ เจ้าบ้านกำลังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากกวาดชัยมา สาม จาก ห้า นัดหลังสุดล่าสุดเองก็เพิ่งจะบุกเอาชนะเลกาเนสมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนผลงานยามเฝ้ารังเองชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ยิง สิบหก เสีย สิบห้า ครับด้านในคันตุกะในวันนี้ครับฟอร์มยังกากจัดเหมือนเดิมนะครับด้วยการพ่ายมา เจ็ดจากเก้า เกมลีกท้ายครับแต่ว่าผลงานยามออกทริปเยือนเนี่ยชนะ หนึ่ง แพ้ สิบ ไม่มีเสมอเลยนะครับยิงได้ แปด แล้วก็เสียไป สามสิบสอง ลูกครับอย่างไรก็ตามเชื่อว่าวันนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่เกมที่ง่ายของเจ้าบ้านมากนักนะครับเพราะว่าทีมเยือนแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีแพ้ติดต่อกันมาสามเกมรวดก็จริงแต่ว่าทั้งสองทีมเองก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ไซส์ทีมค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับฉะนั้นมองจากมุมนี้แล้ววันนี้ขอกัดฟันเชียร์ทีมเยือนครับความมั่นใจระดับสามดาวครึ่งครับวันนี้เชียร์บายาไม่เสียเวลาชัวร์ครับบายาโดลิดครับยันเสมอได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ